สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ น้ำตกแม่เตี๊ยะนะครับทริปนี้เราจะเริ่มต้นจากการมา กางเต็นท์แคมปิ้งนะครับที่ น้ำตกแม่เตี๊ยะกันก่อนพรุ่งนี้เช้าเราก็ จะขับรถไปที่บ้าน ขุนแตะนะครับแล้วก็จะเริ่มวิ่งจากโรงเรียนบ้านขุนแตะขึ้นไปที่ดอยผ้าขาวน้อย ร้อยวันพันปี ฝนไม่ตก มากางเต็นท์แคมปิ้งทีไรฝนตกทุกที กับข้าวมาตรฐาน ปิ้งย่าง เมนูยอดฮิตของชาวแคมป์นะครับ ถ้าใครมากางเต็นท์ที่น้ำตก แม่เตี๊ยะนะครับมีห้องอาบน้ำอยู่ตรงที่จอดรถ ก็สามารถมา อาบน้ำได้
ก็ วันนี้เราสามารถ หลอกล่อ น้อง เต็นท์ข้างหลัง ด้วยการโชว์รูปของดอยผ้าขาวน้อยให้เขาดูแล้วเราก็เลยชวนเข้าไปกับเรา ก็น้องเขาตกลงว่าเดี๋ยวไปกับเราด้วยครับ
ครับตอนนี้เราก็ ขับรถมาถึง บ้านขุนแตะแล้วนะครับแล้วก็ จอดรถตรง ศาลาประชาคมก็เดี๋ยวเราแวะ ทานข้าวร้าน พี่ต่าย เติมพลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวลุยต่อขึ้นข้างบน หน้าตา น่ารับประทานมากเลยครับ สุดยอด
ข้าวซอย ชื่ออะไรครับ เอาไม่ใช่หญิง นี่ครับน้องหญิงครับ มีร้านเคฟบนดอยด้วยครับผม โคตรเจ๋ง
ก็ไม่ต้องสื่อถึงเจตนานะครับ <laughs> ตอนนี้ ทีมงานกำลังจะเดินไป ที่โบสถ์เนาะแล้วก็จากตรงโบสถ์เนี่ยมันจะมีทาง เลี้ยวขึ้นเดี๋ยวจะพาไปชม unseen จอมทอง แนะนำตัวเองหน่อยครับ
ลมครับ
อาร์ตครับ
ขอถามหน่อยว่า ทำไมเชื่อคนง่ายอ่ะ
เป็นคนที่ชอบท้าทายครับผม
ครับ ชอบความตื่น
อ๋อ
อยากเจออยากเห็นไปที่ไหนใครว่าสวยก็ไปหมดแหละ
เต้นครับ ไปทุกที่
ครับ
ไปทุกที่ถ้ามีคู่ไป เหงาก็เที่ยว
ถ้าไม่ เหงาก็เที่ยว
นี่นะครับ
ดูเสื้อ
เหงาก็เที่ยวครับ
เหงาก็เที่ยว ดูแล้วน่าจะเหงาทุกวันครับ
<laughs> ก็ออกมาจากหมู่บ้านตอนนี้ก็ ประมาณ1 กิโลนะครับจากหมู่บ้าน ปึ๊บ นะครับ เราก็จะเจอ ทางแยก เราก็ ไปทางขวาเนาะ ตรงนี้เป็นลานฮอ ที่พี่เขาบอกว่าให้เรา มาขึ้นทางนี้จะง่ายกว่าไม่งั้นจะหลงถ้าขึ้นจากทางหมู่บ้านนะฮะ ก็เลี้ยวมา จากตรงลานฮอนิดนึงเนาะแล้วก็ เจอทางนี้เราก็ ขึ้นไปกันครับ คือด้วยความว่า เรา เจอกันโดยบังเอิญเนาะเราก็ชวนน้องเข้ามาน้องก็ ไม่ได้เตรียมรองเท้าอะไรมา มีแต่ใจล้วนๆสุดยอดนับถือ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้น อย่างสูง อีกไกลด้วย สวยงามมาก ต้นใหญ่มาก เป็นร้อยปีแน่นอน
โคตรเหนื่อย
ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ของดอยผ้าขาวน้อย แต่ว่าเดี๋ยวจุดที่เป็นไฮไลท์นะครับ unseen จอมทองก็คือ ตัวหน้าผา ต้องลงไปหน่อยไป เราไปดูกัน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนละ จุด ไฮไลท์ ปักธง แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปตรงหน้าผาเนาะ งามมาก เขียวแบบสดชื่น แต่ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ เพราะล่วงลงไปนี่ แวบ ไม่ตามไปเก็บนะ ก็เพื่อความปลอดภัยขออนุญาต ไม่ถ่ายแล้วกันเดี๋ยวไปถ่ายอีกทีตรงหน้าผาเลย แม่งกลัวตก
แต่ต้องระวังมากดู
ก็ตอนนี้เรามาถึงจุดไฮไลท์ละเดี๋ยวให้หน่วยกล้าตาย <laughs> คนแรก ไปก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาแนะนำใช้ความระมัดระวังเนาะเพราะว่าข้างล่างเป็นหน้าผาอันตรายจริงๆ
มันเป็นผาลงไปเลยอ่ะไม่มีอะไรทั้งนั้นเนี่ย
เดี๋ยวหน่วยกล้าตายจะสาธิตวิธีการไป
ไม่กล้าหรอก
ฮะ เอางั้นเหรอเอาแค่ตรงนี้เหรอ
เออ แค่ตรงนี้พอละ
หน่วยกล้าตาย <laughs> คนแรก ไม่กล้าไป ก็คงต้องเป็นผมแล้วครับ
อย่างนี้นะครับ ค่อยๆไปแล้วกันครับ
ก็คงต้องเป็นผมอ่ะ ไป
พอแล้วเออนอนตรงนั้นนอน
เฮียโคตรโหด
เฮ้ยเสียววะ
ในมันเหมือนในภาพตรงนี้แหละ
โคตรเสียวเลย
ตรงนี้แหละที่มันมี
ตรงเนี้ยใช่ตรงนี้คือไฮไลท์ เอาถึงแล้วครับถึงแล้ว แต่ดูหน้าคนไปถึงก่อนครับ
โอ้ยเฮีย
<laughs> แกกลับได้ไหมเนี่ย
ไอ้สัส โคตรน่ากลัวเลย เพื่อเพื่อนๆนะ เราเลยต้อง เป็น หนูทดลอง โอ้ยสัตว์แม่งน่ากลัวเฮีย ข้างล่างคือแม่งเป็นเหวละ
ดูเท้าพลาดไปได้อยู่ล่างเลยมึง
อุ้ยสัตว์
เนี่ยนี่ฝั่งซ้ายเนี่ยพี่กล้อง
คืออยากให้เพื่อนๆเห็นมากว่าแบบหมอกแม่งปลิวขึ้นมาพัดขึ้นมาแบบ ปะทะที่ตัว เชี่ยอย่างกับพระเอกหนัง บรรยากาศ สุดยอดอะแบบ แห้งวิ่ง วิ่งบนทะเลหมอกก็จะมีหมอกพัดมาแบบ เป็นระยะระยะ แต่ตอนนี้ <laughs> ฝนเริ่มลงเม็ดละ โอ้ ไปกันต่อครับ ตอนนี้เรา จะลงกลับแล้ว ก็ตอนนี้เรา กลับลงมาถึงโรงเรียนขุนแตะแล้วนะครับ สรุปก็ขึ้นไปข้างบนตรงจุด ผ้าขาวน้อย ระยะทางทั้งหมด 13.4 โลเนาะสนุกมากบรรยากาศ สวยงาม อาจจะด้วยวันนี้ มีฝนด้วย เราก็เลยโชคดีแบบเย็นสบายเจอหมอกข้างบนนะฮะ
คุ้มค่าไปจริงๆ
ข้างบนขึ้นไปก็มีทางแยกพอสมควรอาจจะหลงได้ ก่อนขึ้นอาจจะ ต้องขอเบอร์ คนในพื้นที่ไว้มาติดต่อที่ร้านพี่ต่ายก็ได้นะ ลองขอเบอร์ไว้เผื่อหลงข้างบน นะมันมีทางแยกทางอะไรอยู่
โปรโมทเคฟเขาได้ไหม
ก็
ร้านนี้เคฟอร่อยมาก
แล้วก็อย่าลืมครับร้านเครปน้องหญิง
น้องหญิง
เอาคน
อร่อยมากนะครับ
ละร้าน น้องกับพี่แน่เลย
คนขายก็น่ารัก เยี่ยม
ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับทุกท่าน บ๊ายบายครับ